การทำคลิปแบบง่ายๆเลยเคล็ดลับมาดูครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับนะเอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับนะไม้มงคลผมนะนี่ นี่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 นะครับนะ อ่าจะอยู่แถวนี้เลยนะครับไม้มงคลผม อันนี้แค่เป็นอออเดิร์ฟนะครับนะเพราะว่าการทำการทำคลิปนะการทำคลิปบอกได้เลยว่าวิธีการทำคลิปนะแถวทำเนี่ยทำแบบง่ายๆเอาแบบ หนึ่งยะหนึ่งคลิปต่อหนึ่งเรื่องพอหนึ่งคลิปต่อหนึ่งเรื่องถ้าเรามีหลายหลายเรื่องนะครับนะถ้าเรามีหลายๆเรื่องนะครับไม่ควรเอามาใส่ไว้ในคลิปคลิปเดียวกันเพราะว่าจะทำให้คนเนี่ยสับสนเอ๊ะคุณจะทำอะไรเนี่ยหนึ่งคลิปหนึ่งเรื่องอ่านี่เคล็ดลับเลยหนึ่งคลิปหนึ่งเรื่องครับหนึ่งคลิปหนึ่งเรื่องคลิปสั้นๆนะครับนะเอา insert หรือว่าเอา อ่าคอร์ดนะที่เราถ่ายไว้เอามาใส่นะครับนะวางที่เราทำคลิปในเรื่องเรื่องนั้นอ่าไม่ว่าเรื่องของต้นไม้ใส่คลิปต้นไม้เข้าไปนะครับนะใส่นู่นนี่คือมันจะเป็นคลิปหนึ่ง
จะ เริ่มที่ฉีดนะครั้งที่สองนะครั้งที่ครั้ง ครั้งที่หนึ่งเนี่ยผ่านไปเนี่ยประมาณสิบห้าวันนะก็เงินนี้ครั้งที่สองในการฉีด
เห็นไหมครับเพื่อนๆพอผมใส่คลิปเข้าไปนะครับพอผมใส่คลิปปุ๊บเนี่ยผมจะ แยกเลยเห็นไหมผมจะใส่คลิป food court ใส่ลงไปด้วยในการที่ การสาธิตการฉีดนาข้าวนี่แหละครับเรียกว่าเทคนิคในการ สมมติเราพูดถึงเรื่องของอะไรกันแต่เราก็ต้องใส่เรื่องนั้นเข้าไปใช่ไหมแต่ผมใส่คลิปเรื่องของฉีดนาข้าวจริงๆไม่เกี่ยวกันเลยนะ <laughs> ใส่กดบันทึกกด กดคอมเมนต์แล้วกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับผม